ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะพี่หมอน้ำหวานจะมาเล่าพลังงานของไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ หลังจากที่เขาไม่มีคุณแล้วนะคะ เขารู้สึกอย่างไร นะ ที่คุณไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างและเขาคิดอะไรนะคะ ก็นะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้หรือคลิปนี้เด้งไปอยู่หน้าฟีดใครแปลว่าพลังงานของไพ่อยากส่งพลังงานนี้ถึงคุณเนาะก็นะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะอาจจะตรงกับใครก็ได้หรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไป ถือว่าเอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะค่ะสำหรับไพ่ใบแรกนะคะ มาดูก่อนเขาคิดอะไรนะคะไพ่ใบนี้ค่ะ Nine of the Wands 9ไม้เท้ารู้สึก มีคิดถึงคุณอยู่นะคะ หลังจากที่คุณไม่ได้อยู่กับเขาแล้วไพ่ใบนี้หมายถึงคิดถึงนะคะ แต่ก็อยากจะกลับมาคืนดีนะไพ่ใบนี้ แต่ยังมีความรู้สึกว่าไม่กล้ากลับมา เพราะตัวเองอาจจะทำผิดพลาดกับคุณไว้เยอะไพ่ Temperance นะคะ หมายถึงการปรับหรือปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแปลว่าเขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะ แต่ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาแปลว่าเขาทำอะไรบางอย่างไว้ที่ทำให้แบบ คุณแบบโกรธมากๆและเสียใจมากๆ ไม่สามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ไพ่ Strength เพราะที่ผ่านมาคุณก็อดทนกับเขามาเยอะหลาย ๆ เรื่องนะ คุณเลยตัดสินใจวันนี้ที่จะเดินออกมาจากเขานะคะ เนาะเขาทำผิดพลาดกับคุณหลายอย่างมากหลาย ๆ เรื่องเลยแหละ คุณทนมาตลอดนะคะ ดูสิไพ่ใบนี้ขึ้นไพ่ Empress น่าจะที่ผ่านมาน่าจะงอแล้วล่ะหลายรอบ แต่คุณก็ไม่ยอมใจอ่อนไง เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้เนี่ยแหละทำให้คุณรู้สึกว่า ยังไม่หายโกรธยังไม่ลืมเรื่องนั้นความผิดพลาดในครั้งนั้นนะคะ มาดูไพ่ใบนี้เห็นไหมเขาพยายามง้อคุณหลายรอบแล้วเนี่ย พยายามกลับคืนมาคืนดีมีไพ่บุตรไพ่ลูกด้วยถึงมีลูกด้วยกันก็จะกลับมาคืนดี แต่คุณมีความรู้สึกว่า ไม่เอาไม่เป็นไรอะเลือกทางเดินที่มันมีความสุขมากกว่ามันมีไพ่บุตรเห็นไหมมีเด็ก หมายความว่าคุณเลือกทางเดินที่มีความสุขมากกว่า ถึงวันนี้จะไม่มีเขาแต่คุณยังมีลูกเนี่ย คุณก็ยอมที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยวที่จะเดินไปข้างหน้า ถึงจะกลับมาง้อวันนี้ก็ไม่เอา เพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่ toxic มากๆ ต้องอยู่กับความรักที่ toxic มันเป็นไพ่ Magician หมายถึงความรู้สึกอารมณ์มันรู้สึกว่าโดนกดดันนะไพ่ใบนี้โดนกดดันแต่ตัวคุณเองที่อยู่ที่ผ่านมาได้เพราะความเข้มแข็งภายในใจของคุณก็แล้วกัน คุณถึงผ่านมาได้แต่มาถึงจุดนี้แล้วไพ่ Magician หมายถึงขอทำตามใจตัวเองความรู้สึกตัวเองมากบ้างเถอะไม่อยากที่จะอดทนอะไรแล้วประมาณนี้นะคะ พลังงานของไพ่บอกแบบนี้เนาะค่ะ นี่ Queen นะ The World The World แปลว่าตัวเขาเองก็มีคนใหม่เข้ามาเหมือนกันนะ มีคนใหม่เข้ามาไพ่ใบนี้ แปลว่าตัวเขาเองก็มีคนใหม่เข้ามา แต่เขาก็ดูเหมือนยังตัดใจจากคุณไม่ได้เหมือนกันนะ Empress เห็นไหมก็กับคนใหม่ก็รู้สึกดี แต่อีกสักระยะหนึ่งก็คงจะตัดใจได้ เพราะยังมีแอบคิดถึงคุณอยู่ เขาก็พยายามที่จะเริ่มต้นกับคนใหม่เพื่อที่จะได้ลืมคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ดูแล้วเขาก็พยายามดูพยายามอยู่แต่วันหนึ่งเขาก็อาจจะทำใจได้เห็นไหมขึ้นไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้แปลว่าเขาพยายามฝืนใจตัวเอง ให้แบบ ไปได้เต็มที่กับคนใหม่ เพราะว่าคนใหม่ถามว่าชอบไหมแต่ก็ยังไม่ชอบที่สุด แต่ก็พยายามทำใจให้ไปทางนู้นมากกว่าแต่ในใจก็อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณเนาะดูจากพลังงานของไพ่แต่ดูแล้วค่อนข้างยากเพราะตัวคุณเองอะ move on และเดินหน้าแล้วไงนะมาดูใบสุดท้ายสรุป judgment เห็นไหมการที่เขา ไปอยู่ตรงนั้นถือว่าดีสำหรับเขาแล้วก็ดีสำหรับคุณเนาะเขาก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำสำหรับตัวคุณเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกสบายใจมากกว่า แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำเนาะถึงจะมีความรู้สึก อยู่ก็ยังสามารถคุยกันได้ ตกลงกันได้ พูดคุยกันได้นะไพ่ Judgment แปลว่ายังคุยกันได้อยู่นะคะ แต่ก็คุยกันในสถานะคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าดูจากพลังงานเขาจะกลับมาคืนดีไงคุณก็คงไม่อยากกลับไปแล้ว เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะทำอะไรผิดกับคุณเยอะ กดดันคุณมากๆ และตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยู่และแยกกันห่างแบบนี้มันรู้สึกดีกว่า เนาะที่จะกลับไปเพราะคุณก็ไม่อยากไปแบบอดทนกับอะไรที่มัน toxic อยู่เสมอนะคะ ก็อันนี้เป็นพลังงานที่ไพ่เล่าเรื่องราวนะว่าเขาคิดอะไรแล้วเป็นอย่างไรกับคุณบ้างอะไรอย่างนี้นะเล่าพลังงานถึงความคิดของเขาการตัดสินใจมุมมองของเขาหลาย ๆ เรื่องนะคะ ถ้าใครรับฟังแล้วพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดีก็พิมพ์ว่ารับไว้ ถ้าใครคิดว่าเป็นพลังงานที่ไม่ดีก็พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะคะ ก็นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้ได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนรักทุกคนค่ะขอให้โชคดีค่ะบ๊ายบาย